ในวันนี้เราอยู่ใน map Arise Crossover และผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเก็บตัวของเทียยังไงให้รวดเร็ว และมีที่ไหนสามารถ AFK และเก็บได้อย่างเร็วแน่นอนเลยครับผมก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเลื่อนขั้นเงาของเราหรือว่าเทียของเรานะครับให้มีความโหดมากขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะครับในการที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยทุกคนอย่างแรกนะครับที่ทุกคนต้องเตรียมหรือว่าผมแนะนำให้ทุกคนทำนะครับต้องบอกก่อนว่าการที่ผมมาบอกจุดการ AFK อัพเทียจะเป็น ในส่วนความคิดของผมเอง ก็สำหรับใครที่มีจุดใน AFK เป็นของตัวเองและคิดว่าดีอยู่แล้วก็ลอง AFK ได้ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไป AFK จุดไหนจุดไหนก็มีแต่คนมายืน AFK แล้วไม่รู้ว่าจะไปยืนจุดไหนเพื่อเก็บเงาให้ได้เร็วๆนะครับผมก็เข้าใจกับทุกคนนะก็ในวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันเลยโอเคนะครับมาอันแรกนะครับ ทุกคนจะต้องมีตัวของ ค่า stat อันนี้นะครับซึ่งค่า stat อันนี้มันจะเกี่ยวด้วยนะครับนั่นก็คือค่า stat ของระยะนั่นเองนะครับระยะเนี่ยจะเพิ่มต่อ1เลเวลนะตอนนี้คือผมมี เลเวล300คือเลเวลตันนะมันสามารถอัพได้200นั่นเองนะครับคือมันตันที่200เท่ากับว่าเงาของผมจะมีระยะกว้างที่ 200%นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะ ก็แบบมันกว้างมากนะครับคือถ้าตีเนี่ยก็น่าจะตีทั้งเกาะตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ที่ผมมาบอกนี้ที่ผมบอกก่อนว่ามันเป็นความคิดของผมเองนะครับเพราะว่ามันอาจจะทุกคนไป AFK เหมือนผมแต่ว่า ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เท่าผมแต่ถ้าใครเลเวลเท่าผมมันก็อาจจะผลลัพธ์เดียวกันนั่นเองนะครับ และก่อนอื่นนะครับคือทุกคนนะครับใครที่มีค่าตรงนี้ประมาณ100 100เนี่ยใครที่เล่นมาประมาณ100 100อ่ะขั้นต่ำเลยครึ่งครึ่งของผมนะครับผมคิดว่าสามารถไปยืนในจุดที่ผมจะแนะนำได้นั่นเองนะครับเอาละครับมากันที่จุดแรกเลยนะครับอันนี้คือเราอยู่กันในโลกที่1และจุดแรกที่ผมจะพามา AFK นั่นเองนะนั่นก็คืออยู่ตรงนี้นะทุกคนตรงนี่ครับตรงเขาเรียกอะไรทางวนขึ้นชั้น2ที่มันเป็นตัว P โลโก้ของ ผู้พัฒนา map นั่นแหละนะครับอ่ะเราก็มายืนตรงนี้นะ นี่ทุกคนครับมาตรง ของนี่ครับหอคอยตัวสีเขียวตรงนี้ ให้เรายืนตรงนี้ นะครับในระยะประมาณนี้นะครับผมตัวของผมเนี่ย จะมาเก็บในโลกหนึ่งบ้างบางทีต้องว่าอย่างนี้นะครับมาเก็บในโลกหนึ่งบ้างบางครั้ง เพราะว่าบางทีเนี่ยผมมาทำ quest ตัวของ ในโลกหนึ่งอ่ะใช่แล้วแบบมันก็แบบ ก็ไม่อยากจะกลับไปโลกสองแล้วก็เลยแบบว่าเนี่ยครับก็พยายาม ถ้าอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับเนี่ยตรงหัวมุมตรงนี้เสาไฟตรงนี้นะแล้วก็อยู่ตรงสีเขียวตรงนี้เวลาเราเปิดเงานะทุกคน ปุ๊บอันนี้คือผมใส่เงานะแล้วผมก็จะเปิดauto attack อยู่ไหนผมลืมเปิด auto attack อ่ะเนี่ยผมเปิด auto attack ละผมเปิด auto attack ไว้นั่นเองนะครับเนี่ยแล้วเงาก็จะวิ่งตีอย่างนี้นะทุกคนคือการเก็บตัวของเทียนะครับที่ผมหมายถึงนะทุกคนนี่ครับค่า stat นะกดที่ stat มาแล้วก็เทียตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้หาจุดที่เงามันวิ่งตลอดแบบไม่อู้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ไม่ได้เก็บมาแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เก็บนะตัวนี้ก็เห็นปะนี่นะครับ เราแนะนำคือผมแนะนำว่าให้หาจุดที่เงามันวิ่งตลอด ถามว่าจุดนี้ทำไมถึงผมแนะนำนะ เพราะว่ามันมีตัวของชั้น 2 ข้างบนตรงนี้จะมียืนอยู่ 3 ตัวแล้วก็ข้างล่างเนี่ยตรงนี้อีกเยอะเลยนะครับเนี่ยเวลามันลงเนี่ยมันจะระยะของผมมันไปถึงข้างล่างตรงนี้เนาะ มันสามารถที่จะยืนได้นั่นเองนะครับ ก็แถมตรงนี้นะครับมัน damage ใครไปไกลแล้วหรือว่าอัพอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วมันก็สามารถที่โจมตีได้หรือว่าใครที่ยิ่งเป็นตัวของ summer ด้วยนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะ มาเก็บตรงนี้ได้ แต่ข้อเสียของจุดนี้นะครับ ก็คือตัวของเลเวลเนี่ย ตรงนี้มันจะอัพช้ากว่าเพื่อนนะครับ มันจะไม่เต็มนะครับเพราะยิ่งไปนานๆเพราะว่าตัวของซอง M ตัวนี้นะครับเลเวลมันตันอยู่ที่ 400 เลย มันก็แบบอาจจะช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสามารถที่จะเก็บ tier ตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยนะแป๊บเดียวก็พูดไปแป๊บเดียวก็69แล้วนะครับ โอเคครับ ของโลกที่ 1 ก็ จะประมาณนี้นะอันนี้คือจุดแรกนะครับ ส่วนจุดที่ 2 คือตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้คือผมใช้บ่อยสุดนะครับ แต่ว่ามันก็แลกด้วยแบบว่าพอมาโลกที่ 1 ก็สามารถเก็บเลเวลเงาได้น้อยนะครับ แต่ว่าเก็บ tier ได้เร็ว นั่นก็คือตัวของเกาะวันพีซนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมเกาะวันพีซผมถึงไม่ AFK บ่อยนะครับ จะสังเกตเดี๋ยวผมพาดูนะครับ ทุกคน จะสังเกตได้ว่าเกาะนี้เนี่ยตัวมอนเนี่ยมันเยอะมากนะครับ แล้วยืนติดกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เห็นปะ มันจะยืนติดกันทั้งเกาะเลยนะครับ เท่ากับว่าระยะของผมที่เป็น 200 ตรงเนี้ยมันสามารถควบคุมได้ถ้าผมยืนตรงนี้นะ คือผมตอนนั้นผมมา AFK ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ตรงนี้นะครับ ตรงบ้านสีเขียวตรงนี้นะ เนี่ยครับ จุดเกิดอยู่ตรงนี้เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มายืนตรงข้างบนตรงนี้นะ มันก็สามารถที่จะวิ่งแล้วเงาของผมจะไม่กลับมาหาผมได้นั่นเอง เท่ากับว่าเงาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือว่าใครจะไปขยับไปอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ขยับมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยบ้านหลังนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีตัวของเงาเนี่ยยืน เอ้ยไม่ใช่เงาดิ ตัวของ unit มันยืนกันเพียบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในโลกที่ 1 ผมคิดว่าใครที่มายืน AFK เนี่ย ผมเห็นว่าโลกเนี้ย โลกที่ 1อ่ะ มันไม่ค่อยมีใครมายืนกันแล้วนะ เพราะว่ายิ่ง rank สูงเขาก็ยิ่งไปอยู่โลก 2 กัน ประมาณนั้นนะ แต่ว่าตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ AFK tier ได้ดีนะ เห็นปะแป๊บเดียว tier ผมอัพแล้วนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นจุดที่มอนมันกระจุกกันนั่นเองนะครับ คือผมไม่ค่อยเห็นใครมา AFK กันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทั้งหมดที่ผมอัพตัวของ tier ไปนะครับ rank M ที่ทุกตัวที่ผมอัพทั้งหมดตรงเนี้ย เพราะผมมา AFK ตรงเกาะวันพีซนี่แหละครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูโลก 2 กัน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในโลกที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาโลกที่ 2 เนี่ย คือมันจะมีจุด AFK จุดแรกที่ผม AFK บ่อยในช่วงที่มันยังไม่มี patch ของเกาะซัมเมอร์ตัวนี้นะ นั่นก็คือเป็นตัวของเกาะ ดันดาดันนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าจุดไหนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะของดาดาดันไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ผมจะมายืนจุดนี้นะทุกคน นะครับ จะเป็นจุดแบบ จริงๆจุดแรกมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเสาไฟตรงนี้นี่นะครับ ตรงเนี้ยมันจะควบคุมตรงระยะตรงนี้ทั้งหมด มันเป็นจุดยอดนิยมในตอนที่เกาะดาไดดันมันมาใหม่ๆ แล้วมันก็สามารถ AFK ได้หลากหลายตัวนะครับ ตอนนี้เงาก็คือมันสามารถตีได้ไกล ทุกคนสามารถตีได้ขั้นต่ำ5ตัวตรงนี้นะครับ ใครมีระยะนิดนึง แล้วพอมีระยะมากขึ้นนะ ผมจะมา AFK ตรงนี้ นี่ตรงบ้านสีชมพู ผมตรงนี้ นี่เป็นไงมันก็จะเก็บ ตรงนี้ระยะ ในเมื่อระยะผมมันไวขึ้นนะ แล้วมันก็จะควบคุมตรงนี้5ตัวใช่ไหม แล้วก็ขยับมาตรงนี้อีกเพื่อควบคุมฝั่งนี้อีกนะครับ มันก็สามารถที่จะ ไปตีได้ แล้วก็ตัวนี้เห็นปะตัวไกลตรงนี้ ถ้าอยากไปตีด้วยก็ให้ยืนตรงหัวมุมตรงนี้ หัวมุมรั้ว มันก็สามารถควบคุมระยะได้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยึดไปครึ่งเกาะ นะครับ แต่ว่าผมก็เชียร์เกาะวันพีซอยู่ดีนะครับทุกคน เพราะว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถไปยืนได้แล้วก็อะไรอย่างนี้ได้นะ คือมันเก็บไวมาก แต่ว่าเรื่องเลเวลเนี่ยมันจะคนละเรื่อง และเกาะสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาพาทุกคนในการเก็บตัวของทั้ง2อย่างก็คือเลเวลและตัวของเทียร์นั่นเอง แต่ว่าจุดนี้จะมีคนมา AFK กันบ่อยมากนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยเห็นปะแค่บินมาตรงนี้ในเซิร์ฟผมนะครับ มันก็จะมา AFK กันตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดที่ยอดนิยมณปัจจุบันเลยนะ แบบว่าใครมีระยะไกลๆก็มายืนจุดนี้นะครับ ตัวของเลเวลของเงาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แบบรวดเร็วนะ เวลาถ้ามันไปตีได้นะครับ อ่ะดูอย่างตัวนี้ของผม มันไปตีทันมั้ยนะ ทันไหมนะ ไม่รู้อะนะครับ เนี่ยเห็นปะตีแป๊บเดียวคือ เวลตันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวของข้อเสียเลยคือตรงเนี้ย มันจะได้น้อยนะครับ คือเรื่องความห่างระยะของที่มันยืนอะมันไม่ได้ยืนถี่เหมือนเกาะวันพีซนะทุกคน คือผู้คนอาจจะมองข้ามในเกาะวันพีซกันไป แล้วก็ในเมื่อจุดนี้นะครับ มันมีคน AFK กันบ่อยแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะแย่งกันนะ บางคนก็อาจจะไม่ได้นะครับ คือสองฝั่งนี้เราสามารถยืนได้นะเนี่ยหรือว่าเราจะมายืนตรงนี้ก็ได้นะทุกคน นี่เราก็มายืนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเห็นว่าพวกความห่างมันห่างกันมาก แล้วก็มีคนเนี่ยเห็นว่า AFK กันเยอะมาก ใช่ ตรงเนี้ยมันมีคน AFK กันเยอะมากเลยเนี่ยด้านหลังเกาะตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมายืนได้เหมือนกัน นี่ให้ยืนตรงระหว่างตรงนี้ แต่ว่านั่นแหละครับ คือระยะมันห่างกันมากนะ แล้วก็ ประมาณนั้นแหละนะครับ คือมันห่างกันเกิน เวลาความเร็วอะไรเงี้ยมันช้านะครับ เห็นปะ คือไอ้จังหวะตรงเนี้ยผมมองว่า วันพีซคุ้มกว่านะครับ แต่ว่าแลกกับการที่ตัวของเลเวลเนี่ยมันมาเก็บครั้งเดียวก็ได้นะครับ แค่อัพมาโลก2ก็ไม่เก็บนะครับ แต่ว่าเนี้ยมันต้องการที่จะคิวเพิ่ม และอีกอย่างนะครับ เราเน้นไปที่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ไปที่ stat นะครับ อย่าลืมอัพตัวของ speed ตัวนี้ นะครับ เวลาตัวที่เงาของเราไปถึงมันจะได้ไปถึงอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างตรงนี้มันยังช้าอยู่ เอาล่ะนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแบบสั้นๆสั้นๆเลยอ่ะผมคิดว่า <laughs> น่าจะเป็นคลิปสั้นเลยนะทุกคนใช่แต่ว่าผมน่าจะอธิบายยาวเกินไปนะครับแต่ว่าเกาะที่ผมแนะนำทั้งหมดที่ผมพาไปดูนั่นก็คือเกาะของ One Piece นั่นเองนั่นคือจุดที่ผม AFK บ่อยที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะอัพตัวของคัสตัด2ตัวนี้ด้วยนะใน Shadow อันเนี้ย <laughs> นะครับระยะแล้วก็ speed ของเงานะอย่าลืมอัพกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำตัวของนี่ด้วยค่า stat อัพ speed ให้เร็วๆนะครับเวลามันไปตีมันจะได้เร็วนะครับประมาณนี้ แล้วก็ เราก็จะได้ตัวของนิดคิวเนี่ยเพิ่มนะครับโดยที่เงื่อนไขคือมันจ้องโจมตีและอีกเทคนิคของผมนะครับคือการที่เงานะครับจะเก็บตัวไหนใส่ตัวนั้นก่อนนะเราเก็บไปทีละตัวทีละตัวแน่นอนครับมันจะมีประโยชน์มากกว่าใส่หลายๆตัวแน่นอนนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมว่ามีประโยชน์ทุกคนนะครับก็ ขออนุญาต ยังไม่ไปนะครับก็มาพูดเรื่องของกิลกันก่อนนะครับกิลตอนนี้นะครับคือผมเคลียร์สล็อตไว้อยู่ที่60สล็อตแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยว น่าจะเป็น เสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่ผมจะมา ไลฟ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอประกาศในชุมชนอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์โพสต์เอาไว้ว่าเจอกันกี่โมงนั่นเองนะครับอาจจะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับไม่รู้นะวันใดวันหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกาศแน่นอนครับก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ากิลนั้นอย่าลืมที่จะกด sub เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่กดนะผมไม่ให้เข้ากิลครับเจอกัน